สวัสดีครับ วันนี้รถลูกค้ามาอีกคันหนึ่งนะครับ เป็น 4JJ1 นะครับ เป็นรถบรรทุกนะครับ อันนี้ที่มีมาก็คือไฟต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ลองสตาร์ทดูนะครับ ดูรูปไฟรูปเครื่องด้วยนะครับ ไฟรูปเครื่องก็ยังโชว์อยู่ ABS ช็อปเบรกนะครับ หน้าปัดรุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้สโมลิเตอร์ E แต่รถคันนี้แปลงเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วนะครับ เราก็ต้องมาทำการแก้ไขนะครับ มาได้แค่นี้ เหยียบจมแล้วก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการแก้ไขนะครับ จากคลิปที่ 2 ตอนนี้คือคลิปที่ 1 นะครับ ครับ สวัสดีครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ